เดี๋ยวเล่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ะพาผู้สาวมาเลาะ ขางน้ำกระดิ่ง <laughs> หนีลูกมาเลาะกันสองคนครับมาจูจีกันสองคน
เขาเที่ยวเขาเที่ยวอันอิหยังก็สันเขื่อนบ่
เดี๋ยวสันเครื่อง
เขาเที่ยวนำกระดิ่ง <laughs>
เสียงยังอาจารย์ห้องแซวเลย เมืองน้ำกระดิ่งนะครับ โอ้เขื่อนปล่อยน้ำโอ้น้ำใสเด้อ นะ
ป๊าดเป็นตาอาบเย็นเด้
น้ำใสดีขนาดครับ เพิ่นปล่อยน้ำด้วยครับนี่พุ่นน้ำไหลนี่ครับ น้ำไหลนี่คือทั้งเขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำนะครับ โอ้น้ำใสขนาดเลย โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยครับพี่น้องครับ โอ้น้ำใสขนาดเลย ใสเห็นก้อนหินเลยพุ่นนะครับ
น้ำใสเนาะ
มื่อนี้หนีขาใหญ่มา <laughs> ช่วงนี้ลูกติดนะครับต้องได้ลอยพากันลอยออกมา ฟังเสียงจักจัน ว่าสิมาหาเลาะเบิงควายครับ นี่ครับวิถีเปลี่ยน ควายงัวควายตอนนี้ก็ บ่มีละ มีกันน้อยนะครับ ตะกี้นี่ช่วงนี้นี่คือน้ำมันต้องแห้งมันสิบ่มีน้ำแบบนี้นะครับน้ำสิบ่ไหลแบบนี้ แล้วก็งัวควายนอนอยู่น้ำน้ำกระดิ่งนี่เป็นพันๆโตเลยนะครับตอนนี้วิธีก็เปลี่ยน ไปไล่พุ่นเสียงจักรจันทร์แซวเลย มันก็เขื่อนน้ำเทินครับ เขื่อนน้ำเทินอยู่ เอเข้ากับ เซลฟี่ครับ
เจ
นะครับบางคนกับเขื่อนน้ำเทินนะครับ เขื่อนน้ำเทินตอนนี้เพิ่นปล่อยน้ำ น้ำนี่ใสเลยเย็นครับ งัวควายกับบ่มีแล้ววิถีเปลี่ยนไปหลายครับน้ำกระดิ่ง ตะกี้นี่ย่ำนี่โอ้บ่ให้เว้าเลยครับงัวควายเต็มเลย อันนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำก็เฮ็ดให้ น้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำลงนะครับมี มีช่วงเวลาที่เพิ่น ปิดน้ำก็น้ำจะแห้งเพิ่นปล่อยน้ำก็น้ำก็จะไหลจังซี่แหละครับ น้ำไหล อ้าวนางแบบห้องนะครับ นางแบบยังไอ้ถ่ายวิดีโอเลย นางแบบห้อง นางเอกเขามาถ่ายรูป น้ำกระดิ่งครับ
ยังมาดิ อุ้ย
<laughs> ขี่รถเดินน้ำ <laughs> โอ้เย็นเย็นโอ้มีผู้สาวน้อยครับ สาวน้อยเดินน้ำครับ
เล่นแบบแล้ว
สวัสดีผู้สาว
สาวไข่เล็กได้เนี่ย
เอ้า <laughs>
กุ้งทอง
เนาะ
น้องสาวรุ่งเนี่ยค่ะ
น้องสะดุ้งตัวนี่น้องสาวสะดุ้งตัวนี่ มาถ่ายให้มาใครอยากได้หูหุ้มงามมาคนละพันกีบ ฮะ คนละพันกีบมาเลยถ่ายให้ เอามาแม่ สบายดีป่ะ
สบายดี
สบาย
เฮียนอยู่ปอใดละ
หมอหนึ่ง
มาหนึ่งแล้วละ มาหนึ่งมัดบ่
เลย
โดย
แม่นมาถ่ายรูปให้ผู้บ่าวเบิ่งบ่ แม่นมักบ่าวแล้วป่ะเนี่ย ฮะ
มาลิน
ไทย
แม่นบ่ มาให้ถ่ายให้ไหม ใครได้รูปงาม ผู้ใดเป็นตากล้อง ถ่ายไหมถ่ายไหม
อืม
ถ่ายไหม
มาได้ไหม
ตอนน้อย
ลูกหลานน้องปิน โอ้ตังปุ่นมันปักเอาโต๊ะไปนั่งตั้ง
เอาสิได้เห็นนี่
ชิวๆเลยนะครับ อ่าให้น้องปินถ่ายรูปให้หาหน้ามาดิเด้เบิ่งกล้องนี่ให้เอื้อยถ่ายให้เรา อืม ถ่ายไว้จังหน่อยเป็นสาวแล้ว มาเบิ่งรูปเจ้าของนะ
หนึ่งสองสาม
มา
อ่าหนึ่งสอง
คนละพันเก็บนะ ค่าถ่ายรูป โอ้น้ำเย็นขนาดครับขนาด โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เอ้าถ่ายให้นะแม่ตากล้องเลย ถ่ายให้ดู <laughs>
นี่พี่จังได้ไหม
โอเคป่ะอ่า พากันมา ชมน้ำกระดิ่งครับโอ้น้ำไหลแห้งเลยนะครับ น้ำก็ใสไหลแห้งเลย ป่ะ
เมื่อละ
เมื่อแล้ววะ
กันแน่
เมื่อแล้วเนาะ
เออยังส่งเข้าเฟซของจุ้งเด้อ
<laughs> สาวหน่อยขึ้นไหม สาวหน่อยขึ้นไหมครับ
อืมถ้ายิ้มนี่สิงามก็หนึ่งให้เนี่ย เนาะ
ใส่หัวเป็นตากล้องได้มั้ย
เด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีไผมาหากินนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นมันลงน้ำเอาแต่มือเพิ่นปล่อยมือเพิ่นบ่ปล่อยนะครับ แต่ส่วนหลายก็คือมานั่งชิวๆนั่งกินเบียร์นั่ง เล่นกันอยู่เล่นน้ำนะครับเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำสิครับ ไปละลงเล่นน้ำ
หืม
ลงเล่นน้ำ
เล่นอยู่อะ ยังเล่นอยู่เด้
บ่มีงัวมีควายเลยครับต้องจังจังพาลูกมาเล่น
มันเย็นไหม
ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่ง วิถีชีวิตได้เห็นตั้งแต่อยู่ในช่องเขยลาวแล้วครับบัดนี้วิถีเปลี่ยนละน้ำกระดิ่งเฮาเปลี่ยนไปหลายแล้วครับ บ่เห็นงัวเห็นควายแล้วครับบ่เห็นคนสอนเหนียวแล้วจริงๆยามนี่คือมาสอนเหนียวกันงัวควายก็นอนน้ำน้ำ <laughs> เล็กน้อย น้ำเย็นครับจังไว้ผ้าขาใหญ่มาเล่น ยังมาเรื่องแรงสิผ้าเด็กน้อยมาเล่น ไป
ไป
หาเลาะ ต้นลายก็มีแต่คนมาหาเล่นน้ำมากินเบียร์นะครับบ่มีคนหากินเลย ตอนนี้ออกกับบ่มีละ อู้นเขื่อนครับ มองไปเห็นเขื่อนเลย แต่ว่าควันหลายๆเนี่ยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ย่ำนี่ก็เผาปลากันหลาย อย่าเผากันหลายเด้อปลากะรักษาโลกช่วยกันครับ โลกเรากำลังร้อนขึ้นทุกวัน อากาศน้ำกระดิ่ง ไปที่รถเลาะบ้านครับพี่น้องครับมาจะพาพี่น้องเบิ่งควายบ่มีควายเลย วิถีเปลี่ยนแล้วน้ำกระดิ่ง โอ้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 
ให้เฮากลับทางเก่าทางไทย
กลับทางไม่เนี่ยละให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพร้อม
เสียงอัน
ไอ้กิเลสเต็มเลย
บ่แม่นเสียงจักจั่น
เออเสียงจันมาละ จักจันเต็มเลยนะครับ วิถีน้ำกระดิ่งเปลี่ยนไปเยอะเลย พูดอะ นี่ครับเพื่อเศรษฐกิจที่เขามา
อืมปลูกมา
มันกับยางพาราครับพูดนะไปทางใดก็มีแต่มันครับ
ปกติเราเป็นไร่นายามกลางคืนเราก็มากั้นขี้หิดได้เดะ
เป็นหน้าเป็นอย่างตะกี้พาราย่ำนี่ก็ ปล่อยถิ่มไว้แล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นมันเป็นไห้ไปแล้ว แค่บ่กี่ปีนะครับนี่
สวนมัน
เปลี่ยนไปหลายแล้วคุณนะป้ายยาง เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ ภาพความทรงจำภาพวิถีชีวิตก็เริ่มหายไปนะครับ ก็เป็น ให้เป็นสวนเขามาแล้ว อ่า ธรรมดาครับบ่มีอย่าง อยู่ ถาวรในตลอดนะครับกับเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไหนกัน อะไรเคลื่อนครับแค่ไปเห็น สันเขื่อนเลยผม ไกลๆผม แล้ว
ไปเล่นสันเขื่อนอยู่บะ
แต่ว่าหมอกหลาย เอาเข้าป่า
เราจะไปเล่นสันเขื่อน
สันเขื่อน นี่เสียงหน้าหน่อยเห็นไหม
มันมาเล่นสันเขื่อน
เสียงหน้าหน่อย งานสันเขื่อน ที่รถรอปลากับเมียสองคน โอ้ต้นนี่ไหม
กระบอกใหญ่เด้อ
ต้นกระบอกต้นนี้เป็นร้อยปีพอแล้วนี่ครับภาคไงเลยพอละสูงขนาด อืมไม่ ถ้าแม่นคืออยู่บ้านนี่บ่เหลือแล้วนี่มาเลื่อยเอาละไม้ใหญ่มานี่เลื่อยไปใช้ประโยชน์ เสียงจักจันเนี่ยครับยาง ยางนี่ประมาณสองปี ปลูกยางปลูกมันเมื่อแล้วครับพี่น้องครับ เปลี่ยนไปหลายงัวควายตะเกาเนี่ยเต็มน้ำไหหน้า
ตำนี้แล่นลงมากินน้ำแล้ว
อันนี้ก็เป็น ไอ้มันเป็นผ้ายางหมดแล้ว พาพี่น้องสำรวจโพนเจริญ
ดูน่ะสั่นเตือนนะ
ปีหกเจ็ดครับ ตั้งแต่กี่มาเส้นนี้ถ้าแม่นพี่น้องติดตามกันมาโดนจำได้มหาขวากุจี เป็นไฮหน้าเป็นอันนี้เบิดครับผลเคลื่อนครับแนบไปไกลผล โอ้ครับเคลื่อนปูนเป็นหมอกๆเนี่ยครับ ควันไฟนะครับ ย่ำนี่ก็พากัน จูดแล้วครับ พี เอ็ม สองจุดห้า หลายย่ำฮ้อน มันเป็นวิธีการที่ เฮ็ดให้มันแปลนง่ายที่สุดนะครับ เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่ามันก็กระทบถึง โลกใบนี้คือกัน บ่น่ะมันมันโอ
ขึ้นดี้เลยเนาะ
งามเลยมันมัน
มันงามขึ้นดีเลย
มันงามเลย แถวเลย
กูน่ะขึ้นเกือบหมดทุกต้น
เปลี่ยนไปหลายครับพ้นเจริญเท่าวิถีเปลี่ยนไปหลายละ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเทื่อละหน่อย
ภาพเก่าๆก็จะค่อยๆเลื่อนหายไปคืออีสานบ้านเฮาสมัยตะกี้แหละครับ แต่ผมก็ยังมาท่านได้เห็นภาพเก่าๆเฮ็ดให้ หวนคิดถึงเจ้าของเป็นยังน้อย ท่านได้เก็บภาพบรรยากาศเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหลาย จากมาใหม่ๆตั้งแต่ยังบ่มีเขื่อนนะครับตอนนี้จนมีเขื่อน ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง หลายเติบ ไป เลาะ เข้าบ้านครับบัดนี้ ที่รถเลนครับคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องชม น้ำกระดิ่ง ที่รถเลน เดี๋ยวขี่เลยไปร้านปิ้งแบกอะ กินปิ้งแบกนั่งไล่ อันนี้ตอนนี้คือเขาอยู่ทางเขาเขื่อนนะครับ ถนนทางเขาเขื่อน ข้างหลังครับข้างหลังเป็นเขื่อน เขาผ่านมาละ เดี๋ยวขี่รถไป ร้านนางไล่ปิ้งแบกกันมาเนี่ย ได้สอดมาทางพี่ละหากินปิ้งแบกกันครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสามครับ ขี่รถเลาะน้ำกระดิ่งออกมา ทางเขื่อนใกล้ๆร้านน้องไล่นะครับ ใกล้ๆร้านสาวไล่ ร้านอาหารบัวไลปิ้งแว่นี่แหละ ปิ้งแว่ในตำนานสาวไลปิ้งแว่
อีโบไม่หลุดพูดหรอก
สบายดีไหมเท่า
จ้าเอ๋ปะทู
สบายดีกันลูก
คนเฉย
จังไดสบายเด้
สบายดี
ซับตรงแตง
โอ้ยาน
เลาะ
น้องเนี่ย
ยาน
น้องอยู่เฮือน
น้องเยื่อ
น้องเด้ น้องอยู่เฮือน
อ้าวมีตัวอ้ายกับเอ้ยมาน้องเราบอกมา
ลักหนีลูกมาไหมเท่า
นักนี่ลูก
คนเฉย
น้ำมาท่วมคือ
ใจ
ยุงกัดเนี่ย
แพงแพงแพงเลยเลยแพงเลยโอ้โห โอ้ให้แพงหน่อยแม่
เมื่อมาเมื่อ
สวัสดีพ่อเฒ่า
เมื่ออัน
อ้าวกระนุงเสื้อสะดอก
ให้ยังคอยแกเสืออยู่
อ๋อนี่เรายังหล่อเท่พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า แก้เสื้อผู้สาวเห็นผู้สาวยังมักก็พ่อเฒ่า สาวไทยเห็นนะ
อลินดา
แกเสื้อเห็นหัวนมอยู่
คนเฉย
มึงมามาโทษมากัน
แพงนะแม่ น้องไปกันเลยน้อง
อีหมัดใดอะ
ปากสั้นวะ อ้ายแล้วเนาะ อ้ายเนาะจะปากสั้นเนาะ จับเอาไหม
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
ไปดิไปดิ
สบายดีก่อนให้ได้ลูกสบายดี
โอ้ สบายดีนะนั่นวะ สบายดีงามแม่
สบายดีงามๆสลูกเอ็นได
โอ้มีเปิดบ่
เงื่อนนะ
จะมาลิ้นสงกรานต์นี่พี่บอก
โดย
ตีเปิดแต่
<coughs> ไม่ได้สงกรานต์มาแล้ว
สงกรานต์นะ
เงื่อนนี่หรอบ่
ไปลิ้นใส่
อืม
พานปากกระเหลือหอบ
เขาเล่นน้ำอยู่มาอยู่นี่
ฮัดคุณคุณแล้ว ฮัดคุณหรือว่าไปทำ ไปทาฝรั่งไป
เลย
แบบนั้น
อืมวัตมาแต่สวรรค์เนี่ยเรา
ไปใส่กับใครก็เจ้าไปได้ได้เงินน้องค่อยไปแล้วเสียเงิน
<laughs> เสียเงินคือกันแล้วเรา <laughs> ไปใส่ได้เงินเนี่ย
ออกจากเหือนแล้วมีรถเดียวเสีย
เออออกจากเงินเราเสียแล้ว
คันไปแนวได้เงินเนี่ยไม่เท่าไปได้อยู่
เออ
ไปแนวได้เงิน
ไปแนวได้เงินไปใส่แนวได้เงินออกจากเงินเราเสียเงินรถ
เห็นว่าร้านเคยไข่ลาเอาเงินไปแล้วได้เงิน
<laughs> ออกเงินไปแล้วได้เงินเต
เสียปั๊บ บ่หันแขกนะมื้อนี้
ไปปิ้งแบ่ปะ ไป อันใช่ แพงไหม มือแพงไหม โอ้ต่ำรถล่ะ ต่ำรถล่ะ ลูกสองแล้วนะครับนางไล่อะ อันนี้ลูกสาวคนเล็ก โอ้คนงามนี่คนงามมาแพงหน่อยเนาะเอามือแพงมือแพง มือแพงเนี่ย แพงนะแม่ให้แพงหน่อยแม่ แพงหน่อยแม่ ยุงกัดป่ะนี่ ว่า มาทายาให้ไหม มียาเด้อ เดี๋ยวเราทาให้เด้อ
เออหายาซะโล
นี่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 ทายาให้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เอาเนื้อกันนั่น
มาลานปิ้งแบ่บ่กินปิ้งแบ่ก็ถือว่าบ่ได้มาแล้วครับ เอามากินปิ้งแบ่กันแล้วบ้านนี้ มาแล้วคนสวยแล้ว คนสวยปิ้งแบ่ให้กินได้ไหม
อยากกินแนวนึง
ยัง
อยากกินแนวนึง ก้อยหำ
ก้อยหำว่ะมีว่ะ กินทำไอ้ ก้อยหำบ่มีกินทำไอ้กัน เนาะ คนสวยเนาะ
มีอยู่
บ่มี
บ่มี
บ่มีว่ะ แน่ได้กินทำไอ้เลยทำแบบบ่มี
โอ้ตัวหอน
ตั้งใจมากินก้อยหำเลย
ต้องได้สั่งนะครับ
เอาปิ้งก็ได้ เอ้ยราคา
มีเมนูปิ้งนะครับ ปิ้งมีเลือดแปลงมีก้อยมี อ่าลาบมี
เอาปิ้งก็ได้
จิ้มจุ่ม ร้านปิ้งแบ่นางไรลูกค้ากำลังเข่านะครับ
นั่งใส่เหรอ
อันนี้แหละ
นั่งนี่เนาะ
อืม
จ๊ะเอ๋มามานี่มา
โอ้โหใบเครือต้นหมาครับ นี่ใบงามๆ กระดาษล่ามไปครับเป็น ไม้ที่มันล่ามเป็นเครือนะครับ ไอ้ป้ากำลังสับ สบายดีป้า
สวัสดี
สับปิ้งแบะ แบะเขาปิ้งไปแล้วร้อนๆนะ น้องเอกเขากำลังเก็บเครือต้นไม้
ความพยายาม
เอาเดึงเลยมันล่ามเป็นเครือมันล่ามอยู่หรอ
มันละแห้งดึงมันแห้งแตก
เออเด็ดทั้งแตกนะครับ ใบเครือต้นไม้
เกือบต้นมา
ใบเครือต้นไม้ก็ปิ้งแบะ
ขึ้นขึ้นกุยกุยยังไง
เหม็นๆยังหน่อย
เกือบต้นมา ไม่ปะ
นั่นเราเบิดนั่น กินกันไปมันก็จะมันๆเหม็นๆนิดหน่อยนะครับ ใบเครือต้นหมา ตัวไหนบักงามเลย เออล่ามไป
ไปปลูกกำลังติดเด้ เนาะ
แม่น ล่ามเลยนะครับเครือต้นหมา มาแล้วครับนี่คือปิ้งแบ้ ร้านในตำนานร้านสาวไลปิ้งแบ้นะครับ พร้อมกับน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มตับ นี่
ทีเด็ดมันนี่พี่น้อง
น้ำจิ้มตับครับ มากับนางเอกเข้ามาเลย
ทีเด็ดมัน
ทีเดียวมันก็คือตีนพันไส้นะครับ
ตีนพันไส้
ใส่พันตีนหรือว่าตีนพันไส้นี่
นี่
นี่แจ่วนี่เป็นแจ่วตับนะครับแจ่วตับแจ่วตับนี่เอาบักแคนใส่ตับบักแคนใส่ไอ้นะอีละ
เดี๋ยวซิมกันเดี๋ยวซิม ปิ้งแบกกันไม่ได้กินโดดแล้วเด้มีแต่บ่นิพนธ์มากิน
เนี่ย กินปิ้งแบะน้ำกันครับ
อืม แซ่บ
ข้างในก็ซับโป๊กโป๊กโป๊กอยู่ครับ
กินกับผักผักหอมลาบกะหล่ำแล้วก็ มีมักปี อืม
อืมเอาบักแคนใส่ไปเลย
เคยเคยใส่มักแคน
เดี๋ยวเบิ้งนี่คือใบเครือต้นหมาลักษณะใบเครือต้นหมานะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสีม่วงๆก็นี่นะครับอ่าเป็นลายๆอย่างสีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเขียวๆมีขนนะครับนี่เป็นใส่บักแคน ใส่บักแคนเข้าไปในแจวนี่เป็นแจวตับ
เอาปะ
บักแคนใส่
เอาปะ
ใส่จะหน่อยใส่บะซ่อนนี่เลย อ่า มันก็จะมีมันจะหอมนะครับบักแคนจะหอม นี่ลักษณะใบเครือต้นหมา นะครับให้พี่น้องมาใกล้ๆเป็นใบที่มันลายๆนะครับมีลายๆมีขน อยู่เวียดนามมันนิยมกินกับปิ้งหมานะครับเนี่ยเอามากินกับปิ้งแบะ
<laughs>
<laughs> ฮะ
อิหยัง
มันใบเครือต้นหมา
กินกับปิ้งหมาปะ
กินกับปิ้งมันนิยมกินกับปิ้งหมาแต่ว่าเอาไปกินกับปิ้งแบะเนาะ
บอกนึกว่า
อืม
นึกว่ากินปิ้งหมาปะ
มามาชิมกันเบิ่งครับ นี่ครับนี่คือใบเครือต้นหมานะครับเขาก็เอา ปิ้งแบะมาใส่นะครับ ปิ้งแบะมาใส่ เขาจำไปเลย จำไปได้เจ้าตับเจ้าบักแคนเลยนะครับ มาอ่ำกันบานเนี่ย เอ อืม ใบเครือต้นหมา อืม รสชาติมันจะแบบ เหม็นนิดๆมีความมัน เตรียมขั้นมันเป็นสมุนไพรเป็นยาผม
ปิ้งพันไส้
หนีลูกมากินปิ้งแบ้ ใบเกลือต้นหมา พาพี่น้องไปชมน้ำกระดิ่งแล้วก็ได้ออกมาจากทางเขื่อนก็แวะมาหานางไล่นะครับปิ้งแบะ เป็นร้านในตำนาน อืม อืม ไป มีข้าวอ่ะ กินข้าวแล้วแรงไหม
เข้ายังพันได้นึ่งแต่เช้า
ต่อ
แล้วก็บ่นึ่งเข้าเลยมื้อนี้
อืม
บ่ได้แต่ว่าเฮือนไม่เท่าบ่ฮู้ว่านึ่งไปเลยสิไปเบิ่งเพิ่น
อืม อืม ครับ
บ่บ่เคยได้นึ่งข้าวแลงช่วงนี้
อืม ครับครับ จะแปลงอยู่ปะ
กินบ่เป็น คันอันใดมีเลือด อยากกินก้อยห่ำ
แต่หำไอนะ ก้อยหำบ่มีต้องได้สั่งนะครับ
ก้อยห่ำแซ่บแซ่บ
อืม น้ำแรกเอาให้กิน อืม